มาฝากรถไว้พี่เดี๋ยวนี้ไปกวนตีนช่างเดชก่อน ได้เดี๋ยวมานี่เป็นไงลายใหม่นี่ทำลายอะไรเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูที่ร้านช่างเดชแล้วกันเขาบอกว่าครั้งที่แล้วเอาลิงไปเขาไม่ไหวเอาเป็น125ได้ไหม มาเลยจ้า ที่ไหนก็ไปได้หมดละสจ ช่างอยู่ปะเนี่ย
ก็ถ้าใครสนใจอยากเชงกับคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ เริ่มต้นให้คันละ10 ล้านนะครับผม
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยครับสำหรับวันนี้พบผมอีกแล้วสจนัมเบอร์วันกับเต็นท์รถตู้สุขร้วนพี่บีนะครับวันนี้ มาฝากรถไว้พี่เดี๋ยวนี้ไปกวนตีนช่างเดชก่อน ได้เดี๋ยวมานี่เป็นไงลายใหม่นี่ทำลายอะไรเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูที่ร้านช่างเดชแล้วกันเดี๋ยวขอไปก่อนเลยไปเจอช่างเดชหน่อยนะเขาบอกว่าครั้งที่แล้วเอาลิงไปเขาไม่ไหว เขาบอกว่าเอาเป็น125ได้ไหมก็เลยบอกว่าอ้าวพี่รอเฮียอะไรแล้วจัดให้นะครับผมประมาณนั้นก็ไป เดี๋ยวจัดให้หน่อย หนึ่งซิงเกิล รถไม่ได้ขับนานนะยังแรงหรือเปล่า <laughs> สวัสดีเฮ้ยโอ้โหพี่ใหญ่มาไปเลยครับไปเลยครับ อ๋อ คือรถพี่มันแรงครับเดี๋ยวขอ run-in ก่อนนะเพราะว่าเราไม่ได้สตาร์ทเลยมาประมาณ 2-3 เดือนเอ้ยแต่ว่าก็ยังแรงอยู่นะรถก็ยังแบบว่าจี๊ดจ๊าด smart dog อยู่นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราข้ามสะพานก่อนถ้าเราปั๊บเลี้ยวซ้ายนะบนรอดสะพานแล้วก็เดี๋ยวเราไปร้านช่างเดชกันนะประมาณนั้น มาเลยจ้า ที่ไหนก็ไปได้หมดละสจ <laughs> โอ้ยแรงจัดแรงจัดนะ มาถึงแล้วนะครับยุทธยา ฝากถึงไอ้เฟิร์สไอ้หน่อยด้วยนะแล้วก็ช่างสารด้วยนี่ มาแล้วไม่มีใครไหวไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะเหมือนแบบมาขี่คนเดียวอ่ะ แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่จริงๆก็ไม่ได้ชวนเขาเขาจะมาไงนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการหยอกล้อกันนะครับก็คิดถึงทุกคนนะครับน้องๆน้องๆว่าพี่แอ๊กวะ พวกเองว่าแบบว่ารถพี่แรงก็หรอ เอาง่ายนะพี่บอกเลยนะว่าบักเถิกของพี่ เป็นนัมเบอร์วันอยู่ละไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะพี่ไม่ได้โม้รถคันนี้เนี่ยพี่บอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยทำจากมือพี่เองหมดไปประมาณ 700,000 นะค่าเครื่องยนต์อ่ะพี่ใช้ลูกสูบแบบว่าลูกสูบแบบเทพจัด หน้าลอยเองก็คิดเอาละกันเตะ2หน้าลอยอ่ะครับคนดูไม่ได้นั่งหลังด้วยแบบนั่งหน้าคนดูคิดเอานี่คือ57ร่างเดิมถ้าเป็น66คือตายเลย เตะหงายเลยนี่เป็นไงโม้ปะล่ะ นะครับบางทีอ่ะพี่อ่ะไม่ได้โม้นะครับพี่บอกเลยนะครับนั่นแหละประมาณนั้นนี่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นี่แอบแซบเฮ้ยร้านนี้นี่มันชื่อร้านหน้าหลอง นี่เติมลมมาเปล่าคุณเนี่ย นี่นี่ ยุดยาก็เหมือนบ้านกูแหละนะ ยุดยาไม่ได้ไกลก็แค่ปากซอยอย่าไปแกล้ง นี่ท้ายลึกจัดนะครับ ก็สำหรับรถโลน้องๆบอกว่าพี่แบงค์ครับ ผมสงสัยมาโคตรนานแล้วว่าพี่แบงค์เนี่ยไล่รถเนี่ยใช้รอบอยู่เท่าไหร่นะครับซึ่งพี่เคยบอกไปโคตรหลายคลิปเลยนะเกี่ยวกับรอบรถนะ ว่าใช้อยู่ประมาณรอบท้ายเกียร์4อยู่ประมาณ 11,500 ถึง 12,000 รอบแล้วแต่ว่าน้องๆจะไล่ได้ขนาดไหนแต่พี่ใช้อยู่ประมาณเท่านี้ถ้าเมื่อไหร่ที่ เอาจริงๆแล้วรถอะขอแค่มันข้ามรอบไปจาก 9,700 ไปอะ 9,500 ถึง 10,000 รอบเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับในแต่ละสเตอร์ของน้องๆนะแต่ว่าพี่เป็นคนไล่รถที่แบบว่ารอบลึกจัดนะครับพี่ชอบรอบลึกๆนะครับผมเพราะว่า ถามว่าทำไมถึงชอบรอบลึกๆเวลาเราอยู่เกียร์1เกียร์2เนี่ยโอ้โหคันใหญ่เวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยถ้าเราสามารถใช้รอบลึกๆได้เนี่ยแรงส่งเกียร์ต่อไปมันก็จะเยอะขึ้นนะครับเนี่ย ลึกปะล่ะ ลึกปะล่ะเห็นไหมพอเข้าเกียร์ต่อไปมันโอ้โหเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ดูพอเวลาเข้าเกียร์ต่อไปจะพาดพาดเลยอะแต่ถ้ารถทอก็ได้เหมือนกันเนี่ย โอ้3ยังลอยอ่ะคนดูคิดเอา ต้องขนาดไหนหรอ ต้องขนาดไหน3ลอยอ่ะคนดูพี่ถามครับพี่ถามคำนี้57คนขับ68โลเองว่าพี่โม้ป่ะ <laughs> นะนี่นะโอ้โหโหโหเลยครับแบนโค้งอย่างกับลอสซี่เลยพี่บอกเลยเนี่ยเดี๋ยวถึงร้านช่างแล้ว เดี๋ยววันนี้ขอเข้าไปคุยกับร้านช่างแบบดีๆหน่อยนะเพราะว่าครั้งที่แล้วมากวนตีนช่างแล้วก็ไม่ได้คุยเลยคือขี่มากวนตีนปั๊บออกขี่กวนตีนปั๊บออกนะก็เลยแบบ แบบรอบนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอแบบเข้าไปคุยหน่อยเดี๋ยวไปรีวิวรถเราในร้านเขาเลยแบบคือเรากวนตีนไง คือแบบมาแล้วก็แบบอยากโดนช้อนหน้าแกงอ่ะแต่ว่าช่างเขาก็คงจะไม่ไหวกับเราหรอก ประมาณนั้นเนี่ยถึงแล้วถึงร้านช่างละ ช่างอยู่ปะเนี่ย สวัสดีครับช่างสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ อะไร ก็ขี่มาจากขอนแก่นเลยเนี่ย เชื่อใจกันดิ แรงเปล่า บวกมีรถบวกเลยไหม ใช่อ่ะ เฮ้ยโหต้องจัดแล้วว่ะ นี่ครับคนดูก็มาถึงร้านช่างเดชแล้วนะครับก็เดี๋ยว จัดให้ งงเลยขี่คันนี้มา จริง สวัสดีครับขี่มาจากขอนแก่นเลย เฮ้ยก็รถแรงไงแบบเบิ้ลเรียกอะเรียกพวกไงนะประมาณนี้ไปตัดภาพไป
ตอนนี้เราก็อยู่กับนี่ลูกพี่ใหญ่ช่างเดชแล้วก็เฮ้ย ได้ข่าวว่าแรงอ่ะรถแถวเนี้ย
เจอกันได้
อยากจะใส่อยู่เหมือนกันนี่กับคันนี้เลย
ลองอันนี้ได้เบรกก่อน
ใช่อ่ะเอาเลยเปล่าคันนี้ลูกอะไรดีกว่า
56
โอ้ยเดี๋ยวจะว่ารังแกแค่ลูกแล้วเรา57อ่ะนี่ครับคนดูก็หลายๆคนบอกว่าพี่แบงค์รีวิวรถหน่อยนะครับพี่ก็มารีวิวที่ร้านช่างเดชนะครับก็
ที่มาขอนแก่นนะอึดไม่อึดอ่ะ
อึดปะล่ะขี่จากขอนแก่นมา
ไม่น่าเชื่อ
เองยอมปะล่ะ
ยอมก็ได้
คือแบบดูดิแขนไหม้หมดอะขี่มาคิดเอานี่นะครับก็สติกเกอร์เป็นลายไอ้นี่ครับพี่ดอมโดมินิกเดอะฟาสนี่นะเดอะฟาส125ก็ติดต่อกันได้ที่ร้านฮักสติกเกอร์นะจ๊ะแล้วก็อันนี้เป็นรูปแบบว่าสายการบินไง คือแบบคนอื่นเขานั่งเรานอนขี่อย่างงี้ <laughs> เห็นไหมโคตรเท่แล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นมีถังน็อตอันนี้จริงๆพี่ฝังไว้จริงๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่าแบบทำเป็นสติกเกอร์ให้ดูว่าข้างในเนี้ยพี่ใส่น็อตเอาไว้นะจริงๆก็จะมีประมาณ ถ้าหมดชุดสีก็น่าจะประมาณหลายตัวนะครับน็อตก็ คนละน็อตนะเนี่ย คนละน็อต แล้วก็นี่ข้างในเห็นไหมนี่สจโนหนึ่งแล้วก็พวกอะไรพวกนี้เห็นไหมนี่คือวันนี้แบบว่าคือพี่ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วคือแบบว่าพูดตรงๆก็คือแบบอยากโดนช้อนแกงอ่ะ เฮ้ย แบบอยากโดนช้อนอ่ะแบบอยากโดนรถที่ร้านช่างเดชช้อนแบบว่าให้หอนเลยอ่ะอยากหอนอ่ะ มีไหม มีคันแรงๆหรือเปล่าแต่คันดำไม่เอานะ บอกไว้ก่อนช่างอันนี้ ชื่อช่างอะไร บอกนะ
ชื่อแจ็คครับ
ช่างแจ็ค ช่างแจ็คที่แบบว่าแอ๊กแอ๊กในเฟซอ่ะนะ
ใช่
ชอบโพสแบบหาคู่เชงเงี้ย
ใช่
แบบเอาจริงก็เปล่าประเทศไทยใครก็ได้
ไม่มีใครแข่ง ไม่มีใครแข่งเลย
ไม่มีใครแข่งเลยถามว่าทำไมเขาถึงไม่แข่งรถเราแรง
เปล่าตำรวจจะจับเรา
<laughs> ก็ประมาณนี้แล้วก็เอ้ย อันนี้เด็กที่ร้านป่ะ
ไม่ใช่ลูกค้า
อ๋อลูกค้าเหรอ
ทำอะไรครับ
เฮ้ย
อะไรนะ โซ่ละลิ้น
ไม่มีครับไม่มีครับ
มาเปลี่ยนหรือมาซื้อ
<laughs> เอาช่างเด็ดเยี่ยวนะครับก็นี่เดี๋ยวพี่พามาดูในร้านก็เหมือนเดิมนะครับเคยมาแล้วรอบหนึ่งก็วันๆเขาก็จะทำหาอะไรไม่ได้นะครับนอกจากที่จะแพ็คของเยอะแยะเลยแล้วก็ส่งนะครับเห็นไหมเนี่ยบานไปหมดจริงๆอะไรเหรอ จริงๆพี่ก็ว่าจะแบบว่าแอบขโมยกลับบ้านอยู่นะครับแต่ว่าก็คือกลัวแกแบบกลัวแกหอนไงว่าแบบเอ้ยอะไรหายไปไหนอะไรอย่างงี้ก็53ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาไปลอง กับเจ้าดีมงูเขียวที่บ้านเหมือนกันนะครับแล้วก็รถแม่งบานไปหมดเลยอันนี้คือ ต้องบอกเลยว่าเป็น โครงการระยะยาวนะครับทำปีนี้ขี่ปีหน้านะครับประมาณนี้ก็ ใครที่อยากจะเข้าโครงการระยะยาวก็มาหาช่างเดช <laughs> นะครับคือบอกเลยว่าเงินไม่มางานไม่เดินถึงเงินมางานก็ไม่เดินอยู่ดีนะครับประมาณนั้นนี่นะครับก็พูดเล่นนะครับก็เต็มเลยเดี๋ยวแกก็ไล่เคลียร์ไปแล้วก็นี่เป็น รถเชงใช่ไหม ที่เอาไว้แบบเชง ก็ถ้าใครสนใจอยากเชงกับคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับเริ่มต้นให้คันละ10 ล้านนะครับผมล้านละ10 ล้านคือถ้าไม่ถือเงินมาผมไม่แข่งนะหยอกหยอกพูดเล่นนะครับแล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย ช่างเดชขายครีมด้วยเหรอ อันนี้ครีมอะไรวะเนี่ยไหนๆก็โปรโมทเลยละกัน เฮ้ยซื้อสบู่แถมลูกสูบโอ้ my god นะครับเห็นไหมอันนี้คือซื้อสบู่ปั๊บนะซื้อสบู่ปั๊บ แถมลูกสูบด้วยหนึ่งลูก มันใช่เหรอช่าง อันนี้คือมันติดมาอยู่ในนี้เหรอ
ติดไว้อยู่
ก็อันนี้เป็นแบรนด์ของเจ๊เขาก็ฝากแบรนด์ด้วยแล้วมีเพจมีหน้าเพจไหม หน้าเพจชื่อว่าอะไรช่าง
นันทิชา
นันทิชานะครับนันทิชาเนาะ
ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลยก็ใครอยากได้ครีมก็ไปดูเจ๊แล้วกันว่าเจ๊เขาสวยหรือเปล่า ขาวแบบนวลจัดเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีตังค์สดถือมาคือไม่วิ่งนะ ถือว่าคุณแบบขี้โม้อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆกูนี่แหละโม้ก็พูดเล่นกันอันนั้นเจ๊เดี๋ยวพาไปรู้จักหน่อยเจ๊ครับขายครีมหรือขายอะไรขายถามจริงไหนนั่งคุยนะขายครีมหรือขายอะไร
ขายครีม
ครีมเป็นครีมแบบว่าแบบไหนอ่ะ
ครีมบำรุงหน้าทาตัวอะไรเงี้ยอย่าลดความอ้วน
สบู่ก็มี
มีค่ะมีสบู่ด้วย
แล้วแถมลูกสูบด้วย
แถม <laughs> ซื้อครีมแถมอะไร
ไม่ได้แถม ซื้อครีมแถมอะไรก็ติดต่อได้ที่ตรงนี้
โอ้ติดต่อได้
ราคาไม่แรงแล้วถ้าสมมติว่า น้องๆเอาไปใช้แล้วดีอยากเปิด dealer ก็สามารถคุยกันได้เลย
ได้เลยมีเปิดบิล มีทองแจกมีโปรแน่นๆเลย
มีทองแจกด้วย
ใช่
กูสมัครคนแรกครับคนดูขอบคุณเจมากนะครับขอบคุณมากนี่อันนี้รถช่างเดชก็เดี๋ยวผมจะไม่ให้ดูข้อมูลอะไรเครื่องนะครับแต่ผมจะให้ดูข้างในตรงนี้ว่า ร่างเดิมจริงๆนะครับนะร่างเดิมจริงๆรถคันนี้พิกัดวิ่งอยู่ประมาณ 300G นะก็จริงๆ G เดียวก็ติดนานแล้วนะใช่ไหม เอาไม่ใช่ไม่หาพูดเล่นนะครับนี่เห็นไหม ร่างเดิมนะประมาณนี้ นี่เห็นไหมแต่ก็เสื้อสูบเขาก็ทั่วไปนะครับก็เป็นทั่วไปอันนี้ก็เป็นคิวสตาร์นะครับก็พังแล้วนะครับพี่ไปทำตกไว้รอบหนึ่งลายหมด ครับก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับร้านช่างเดชยุทธยา มีของครบแล้วก็ท่อโบสระบุรี โบสระบุรี BSD ก็เราก็เลือกใช้อยู่นะครับกับคันนี้ก็สำหรับวันนี้ผมมาแล้วนะเอา125มาแล้วแล้วก็ไม่มีใครไหวนะครับดูจากทรงแล้วคือไม่มีใครไหวจริงๆก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปห้าวที่ขอนแก่นเหมือนเดิมก็แบบคนดูก็ดูแล้วกันแต่ถ้าเขาไหวกูก็ไม่ไหวเหมือนเดิมนั่นแหละครับเพราะรถแต่ละคันแรงนะ 300G นะรถเราก็วิ่งแบบพันกว่า G อ่ะ ไปแล้วทุกคนกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะแล้วอย่าลืมไปติดตามเฟซช่างเดชยุทธยาด้วยแล้วก็เฟซเจเขาด้วยขึ้นให้ด้วยเนี่ยกูขึ้นหมดเลยพวกมึงก็ไปติดตามแล้วกันใครอยากขาวอยากหล่อมึงก็ไปซื้อเอาแล้วกันนะเพราะกูก็ใช้อยู่ทุกวันนี้มึงว่าหน้าตากูเริ่มดีขึ้นปะ เอาจริงๆอ่ะเฮ้ยเมื่อวานผมไปเจอนี่มาช่างผมไปเจอณเดชน์มาไอ้เหี้ยอยู่ซีคอนอ่ะ เขาถามว่าเฮ้ยนี่สจเหรอหน้าตาเหมือนมาริโอเลยเอ้ยงงเลยตั้งแต่ใช้ครีมมาหล่อจัด แล้วก็ฝากประมาณนั้นด้วยก็ไปเจอกันใหม่แล้วกูไปแล้วนะก็ไม่มีรถแรงอ่ะแถวนี้ไปละ